สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูง่ายๆ อร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำ ผัดผักบุ้ง เอ้ย ผักบุ้งผัดกะปิค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ เราก็มาสับเลยค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เราก็ สับแค่พอประมาณนะคะ เพราะว่าเราทานไปด้วยไงพริกขี้หนูสวนเนี่ยหอมๆสับสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นกระเทียมนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ ก็ประมาณ1หัวนะคะ เราก็บุบพอแตก เราก็ใช้มีดสับๆสักนิดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการผัดผักบุ้งกันค่ะ กระเทียมไทยเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราต้องเอามาตากแดดไว้นะคะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวสมัยนี้จะฝ่อเร็วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเขาอะจะไม่ค่อยเหมือนกับว่าไม่ค่อยแก่จัดนะคะพ่อค้าแม่ค้าจะเก็บมาแบบไม่แก่จัด สังเกตดูได้นะเนื้อยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะ มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ เอาไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะทานเป็นแบบข้าวต้มก็ได้นะคะ รับรองเลยค่ะ ผักบุ้งบำรุงสายตา ผักบุ้งนี่มันมีหลายอย่างนะคะ ผักบุ้งแบบท้องนาเขาก็เรียกว่าเป็นผักบุ้งแดงนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นผักบุ้งขาวนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ประมาณ 800 กรัมค่ะ พี่กาญจน์เอาแต่ยอดนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พริกขี้หนูก็ประมาณ 10-15 เม็ดนะคะ กระเทียมก็1หัวค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกะปินะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ กะปินี่เป็นกะปิกุ้งค่ะ น้ำมันหอยนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย 1ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรส 1ช้อนชา เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่สำหรับจะทำผัดผักบุ้งผัดกะปิของเราก็มีแค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ ผักบุ้งของพี่กาญจน์มีแต่ยอด เวลาทานจะได้กรอบๆอร่อยอร่อยนะคะ เพราะว่าตรงท่อนล่างเนี่ยเขาจะแข็ง จัดการเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ พอเดี๋ยวเรารอน้ำมันให้ร้อนได้ที่เราก็จะเอากระเทียมกับพริกเนี่ยค่ะ ลงผัดค่ะ อันนี้เราต้องใช้ไฟ ปานกลางค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ผัดกระเทียมลงไปก่อนค่ะ พอกระเทียมสุกหอมได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริกลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็กะปินะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกะปิกุ้ง จะไม่ค่อยเค็มมากค่ะ เป็นกะปิกุ้งระนอง จัดการเลยค่ะ ใส่ ผักบุ้งของเราลงผัดเลยค่ะ ฟันตลบเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงตามค่ะ จะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ ถ้าเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว ใส่เลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ กับน้ำตาลทราย เหยาะไปเลยค่ะ จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พี่กาญจน์ไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะเนี่ย เอาแบบสดๆเลยค่ะ ทานแบบร้อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้ที่ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น่าทานไหมคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สายตาฝ้าฟางนะคะต้องทานผักบุ้งเยอะๆนะคะ ผักบุ้งนี่เขาจะช่วยบำรุงสายตาค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ โอ้ว้าว เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟสิคะจะรออะไร กะปิหอม
งอนที่บ้านไม่เห็นงอน
ๆ ว้าว
หัวเราะทั้งวัน
น่าทานสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวต้มหรือข้าวสวยรอเลยค่ะ สดใหม่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักบุ้งผัดกะปิของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ